5
บันทึกรายการค้า
คือรหัส
58
วันที่
001
25 มกรานะคะ
อืม
เข้าไปที่ระบบเจ้าหนี้ค่ะ
ราคา
020158 นะครับ
รหัสของธนาคารเป็น K-Bank ครับผมของกสิกรสาขานครปฐมครับผม
คลิกไปที่ปุ่ม Workflow ค่ะ
เช็คจุด
คลิกไปที่
ชื่อลูกค้า
มูลค่า 28,400 บาทครับผมกด
ใบเสร็จสินค้านะคะ
ใส่จุดและ Enter นะครับ
PI ค่ะ
F10 เพื่อ save ครับผม
ขึ้นมาร้าน
คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ
เสร็จปั๊บ
F3 เพิ่มได้เลยค่ะ
ก็ ทำการกด
นายอินนะครับ
F10
เลือกนะครับ
เลขที่เว้นไว้นะคะ ใส่เลขที่อ้างอิงเป็น
โปรแกรมก็จะขึ้นการลงบัญชีอัตโนมัติก็จะเดบิต
21260 ค่ะ
ชื่อบัญชีเจ้าหนี้การค้า
แล้วก็วันที่เป็นวันที่
28,400 บาทเครดิต เช็คจ่ายลอยเงินเข้าบัญชี28,400 บาท
25/01/58 ค่ะ
F10 ครับผม ไม่ต้องพิมพ์นะครับกด no ครับผม
ใส่
เป็นการเสร็จสิ้นรายการประจำวันที่ 25 มกราคม
ขายละ ผู้ขายรหัสใส่จุดแล้วก็
รายการสินค้า
enter นะคะเลือกบริษัทยันมาค่ะ
กด B ใส่1นะครับ รหัส
แบบ yes แล้วก็เปลี่ยน
ใส่
N เป็น Y นะคะ
จุดและ Enter นะครับ
เลขที่ภายในใส่จุดแล้ว enter นะคะ
หนังสือฉบับราชการนะครับ เลือก
แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ แท็บการแสด
จำนวน 10เล่มนะครับหนังสือฉบับราชการ
ง มา 2เล่มนะคะ
คลิกโอเคนะครับ
ใส่
จุดกด
จุดนะคะ
เลือก
อ่านละเอียดและกด F10
ใส่จุดกด enter
เพื่อบันทึกนะครับ
แล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยแล้วอะไรต่อ
นะ ใส่จุดกด enter
ใส่จุดแล้วกด enter เลยค่ะ
เลือก ถอนโอนเช็ค
เลือกถอนโดยเช็คค่ะเช็คจ่าย
กด F10 เพื่อบันทึกนะครับ
แล้วคลิกเลือกค่ะ
ที่ 4567129
ใส่ เลขที่นะคะ
คลิก Yes นะครับ
4567129 นะคะ
โอเคนะครับ
แล้ว enter ค่ะ แล้วก็ มาเปลี่ยนวันที่ตรงนี้นะคะ เป็นวันที่ 15/02/58 ค่ะ สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ใส่จุดแล้วก็ enter ค่ะ เลือกเป็นกระแส
ก็จะเป็นอันเสร็จการบันทึก
รายวันนะคะ เลือกค่ะ
ขายเชื่อนะครับ กด Escape เพื่อออกนะครับ
จากนั้นก็ กด F10 ค่ะ เซฟ
ขึ้นใบกำกับภาษี
กด F10 บันทึกแล้วค่ะ
Escape เพื่อออกนะครับ Cancel นะครับ
โอเค ก็จะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ เดบิตเจ้าหนี้การค้า 66,793 บาท
ขอบคุณครับ
50 สตางค์ เครดิต ใช้จ่ายรอนำเข้าบัญชี 66,793 บาท 50 สตางค์นะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ
พูดที่จะ
No ค่ะ ไม่พิมพ์